สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีทุกคนวันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับชื่อว่าอาร์ทิมิสนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะไปตามหากัน ก็ความสามารถของอาร์ทิมิสนะครับก็คืออันนี้เป็นตัวธรรมดาก่อนนะเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทอยลูกเต๋าและยิงลูกศรแลนด์มาร์คอันนี้ก็คือเราจะทอยลูกเต๋า ทอยลูกเต๋ากับลูกศรแลนด์มาร์คเกจลูกเต๋าที่เกจลูกเต๋าจะมีรูปลูกศรอยู่นะครับถ้าใครได้ดูวิดีโอ skill ไปแล้วนะครับก็จะทอยแล้วก็ยิงออกไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงที่ลูกศรยิงไปอ่ะตรงที่ลูกศรแลนด์มาร์คยิงไปตรงนั้นก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คถ้าตรงที่ลูกศรเรายิงไปเป็นเมืองฝ่ายตรงข้ามอยู่ก็จะ เปลี่ยนเมืองของฝ่ายตรงข้ามเป็นแลนด์มาร์คเราหรือถ้ายิงไปที่ แลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็จะเปลี่ยนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามเป็นของเราสอง turn ก็คือทาสีสอง turn นั่นเอง แล้วก็เมื่อตกที่ลูกศรแลนด์มาร์คเนี่ย เมื่อเราตกที่ลูกศรแลนด์มาร์คเราก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าและยิงลูกศรแลนด์มาร์คนะครับก็ เอ่อก็เหมือนกับ ตกที่ลูกศรแลนด์มาร์คก็ ทอยลูกเต๋าอีกแล้วก็ยิงลูกศรแลนด์มาร์คอีกครั้งนึงนะครับก็ ประมาณนี้นะส่วนความสามารถที่สองเนี่ยเมื่อตกหรือสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างบล็อกน้ำแข็งในพื้นที่ที่ติดกันหนึ่งบล็อกนะครับก็ พื้นที่ที่ติดกับ พื้นที่ที่เอ่อเราสร้างแลนด์มาร์คนั่นเองนะครับเราจะสร้างบล็อกน้ำแข็ง หนึ่งบล็อกอันนี้ไม่รู้ข้างหน้าหรือข้างหลังหรือว่าทั้งหน้าทั้งหลังนะ แล้วก็เมื่อตกหรือสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษก็ได้นะครับก็อันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดาต่อไปเวอร์ชันที่ถูกบุกนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นมา เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทอยเต๋าและยิงลูกศรแลนด์มาร์คเมื่อเริ่มต้น turn แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มมาเป็นสร้างบล็อกน้ำแข็ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังหัวมุมนะครับ ส่วนตัวต่อมาเป็นอาร์ทิมิสที่ถูกวิวัฒนาการอันนี้มีวิวัฒนาการกับวิวัฒนาการที่เปลี่ยนชุดด้วยใช่ไหม ก็วิวัฒนาการแบบแรกนะครับก็ จะเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ย้ายไปหัวมุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทักษะที่ถูกวิวัฒนาการก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ของฉัน โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่เพิ่มหนึ่งขั้นนะครับก็สามารถใช้ได้สูงสุดสองขั้นไปเลย ส่วนเอ่ออาร์ทิมิสวิวัฒนาการเปลี่ยนชุดนะก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับก็ความสามารถเนี่ยก็จะเหมือนกับเอ่ออาร์ทิมิสวิวิวัฒนาการเลยแต่ทักษะวิวัฒนาการจะเปลี่ยนไปก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่เพิ่มหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นเหมือนเดิม และที่เพิ่มมากคือเมื่อสร้างแลนด์มาร์ค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยเสาอีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของมันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวจริงๆนะ อันนี้เป็นตัวธรรมดา ก็รูปร่างยังไม่ค่อยน่าสนใจ ตัวที่ถูกปลุก รูปร่างก็เริ่มสนใจขึ้นมาแล้ว มี เอ่อ มีอะไร มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะ ส่วนวิวัฒนาการเนี่ย ตัวนี้สวยมากนะ อยากได้ตัวนี้ ท่าทางโอเคมาก มีอุปกรณ์ตกแต่งเยอะแยะเลยนะครับ อยากได้มาก แต่เพชรมีอยู่แค่ ห้าพัน โอเคนะครับ ส่วน เอ่อ วิธีการตามหานะครับ ก็ อืม ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูกันได้อยู่แล้วนะ อันที่จริง ก็ตามหา เอ่อ ธนูเนี่ย แปดชิ้นนะ เอามาแลกเป็นตัวธรรมดาได้ แล้วก็วิวัฒนาการที่ถูกปลุก อันนี้ที่ถูกปลุกนะ สะสม ยี่สิบสี่ ชิ้น ส่วนวิวัฒนาการสะสมธนูอีก สี่ ชิ้น ถ้าเราอยากได้วิวัฒนาการเนี่ย แน่นอนครับ เราต้องปลุกมันก่อน ปลุกเสร็จถึงจะมาวิวัฒนาการนะครับ ข้ามขั้นตอนไม่ได้เด้อ อ่ะ อย่างนี้นะครับ อืม วิวัฒนา ไอ้ ถูกปลุก ถูกปลุกเป็นวิวัฒนาการ แต่ต้องใช้ห้าอันนะ ต้องใช้อันนี้ห้าอันนะ แล้วก็ เอ่อ ธนู สามสิบสอง ชิ้น เยอะไปไหม เอามาแลกเป็นออฟพวกนี้ได้นะครับ ก็ เออ มีออฟอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็ สามสิบสอง ชิ้นอีกแล้วนะครับ เป็นออฟเกาะอะ ออกเกาะเหรอ เออ มันก็ยังไม่รู้นะครับ อืม แล้วก็เอ็นออฟการ์ดนางฟ้านะ เหมือนจะเป็นฟื้นฟูการ์ดนางฟ้าสักอะไรสักอย่าง แล้วก็มาเป็น เอ่อ แพ็คตัวละครสุดฮิตนะครับ สิบใบ อันนี้แลกแล้วเหมือนวัตถุดิบจะไม่หายไปนะ ข้างล่างเนี้ย เหมือนจะไม่หายไปนะครับ น่าจะไม่หาย แล้วก็เจ็ดอัน ธนูเจ็ดอัน แลกเป็น เอ่อ การ์ด S ได้ ส่วนธนูสี่อันแลกเป็นการ์ด S บวกที่ไม่ถูกปลุก ที่ไม่ถูกปลุกนะครับ ก็ แล้วก็ เอ่อ ตัวละครเปลี่ยนชุดเนี่ย เราก็สะสม เอ่อ ผ้าเนี่ย ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ส่วน สิบแปด ชิ้นแลกเป็นกล่องอัญมณีอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มเงินมาเบิ้ลนะ แล้วก็สะสม สิบสาม ชิ้นแลกแสงแห่งเกียรติยศได้ แล้วก็สะสม สิบ ชิ้น อันนี้วัตถุดิบหายไปหมดเลยนะเนี่ย แลกเป็นตัวละครที่ถูกปลุกสุดฮิตได้ แล้วก็ สี่ ชิ้นแลกเป็นการ์ด S บวกที่ไม่ถูกปลุกได้นะครับ ก็วัตถุดิบหายไป ก็อีเวนต์การเร่งนะ ประมาณนี้ เร่ง หกสิบ ครั้ง สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้ง เจ็ดสิบ ครั้ง ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปทำอีเวนต์ดีกว่า เราขอแค่ตัว เอ่อ ธรรมดาก็พอแล้วนะ ส่วนใหญ่เราจะปิดตัวธรรมดาตลอดแหละ ตั้งแต่อัปเดตใหม่ เอ่อ มีของฟรีอะไรบ้าง เราไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะเซิร์ฟเนี่ย เพิ่งมาเข้าเล่นเมื่อวาน อันนี้คือเพชรในคลังเราอยู่แล้ว ห้าพัน เนี่ย เออ อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ อัตราการสุ่มจะเป็นอย่างไรช่างมันเถอะนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยที่เราทำไว้เราก็ไม่ได้ดูอัตราการสุ่ม เพราะว่ามันไม่มีนะครับ อ่า แค่แปดชิ้นเอง ยากนะ แปดชิ้นนะ เต็มบ่อยจัง เฮ้ย แล้วมันจะพอ พอเปิดไหมเนี่ย อ่ะ ขยายป้าย ห้าร้อยช่อง เปิดออกมา ปรากฏว่า ไม่น่าจะยากอะเว้ยเนี่ย ตัวโหดแล้วก็สวยขนาดนี้ไม่ยากได้ไง เอิมเดี๋ยว เดี๋ยวเซิร์ฟนี้มัน มันเปิดทั้งหมดได้ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้การ์ดอีเวนต์สักกี่ใบ เปิดมาเป็นการ์ด S บวกในอีเวนต์เลยได้ไหมอ่า นี่ไงการ์ด S บวก แต่ไม่ใช่ในอีเวนต์นะครับ หมดแล้ว การทดลองเรายังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ใช้เพชรนะครับ อ๋อ เป็นแพ็กการ์ดของมันด้วยนี่หว่า เต็มอีกแหละ ห้าร้อยเพชรเอง โอ้ ไม่จริง น่าจะยาก ยากมาก แน่ๆ ใช่แน่ๆเลย มาแล้วหนึ่งอัน สองอัน สามอัน เฮ้ย แปดอันไม่น่ายากหรอก เฮ้ย ใช่อันนี้ป่าวะที่สะสม ห้าอันละ เนี่ย ตัวธรรมดาปิดอยู่ละ คิดว่านะ ได้ห้าแล้วนะครับ หก เจ็ด เอ้า ถ้ามีเพชรเยอะอย่าง อย่างไรก็ปิดครับ ครบยังอ่ะ ถ้ามีเพชรเยอะเนี่ยปิดแน่นอนนะ เนี่ยเนี่ยได้ตัวธรรมดามาแล้ว เอ้ย มีเพชรเยอะไม่พอต้องมีเพชรเยอะมากๆ เพราะว่าหา ยี่สิบสี่ ใบ เออ เนี่ยปิดแล้วตัวธรรมดา หาอีก ยี่สิบสี่ ใบ โอ้ ไม่พอหรอกนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมก็ปิดอีเวนต์แล้ว เย้ ปิดตัวธรรมดาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็มาประดับบ้านไว้นะครับ ถึงเปอร์เซ็นต์จะไม่เยอะก็ เอ่อ ถือว่ายังปิดมานะครับ เออ เปอร์เซ็นต์ตัวนี้มัน หกสิบ เนี่ย หกสิบ ก็เยอะอยู่นะ อันที่จริง โอเคนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ตัวธรรมดาก็ดีกว่าไม่มีเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีของเดือนนี้ก็น่าจะมีคลิปนี้คลิปเดียว มาเจอกันใหม่เดือนหน้าสำหรับตัวละครประจำเดือนหน้าของเกมเศรษฐีเกาหลี เราก็จะมาสุ่มแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ตัวละครเลหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มาสุ่มอะไรมากนะครับ จะมาทำแค่ตัวละครประจำเดือนนะครับ หรือว่าจี้เครื่องรางประจำเดือน หรืออาจจะมาก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ ถ้าอยากมาก็มานะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ขอตัวจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามอีกนั่นแหละนะครับ อ่ะ ก็กดแค่หน่อยก็แล้วกันนะ ขอขนาดนี้แล้วนะครับ ก็กดแค่ด้วยนะ กดหรือยัง ยังไม่กดเหรอ กดหรือยัง กดเร็ว กดเร็ว จะปิดคลิปแล้วนะ กดหรือยังครับ กดแล้ว บ๊ายบายครับ